我们各位媒体朋友们，大家午安啊！
วันที่สิบห้าเมษายนนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศทะลุหลักพันแล้วเป็นหนึ่งพันสองร้อยเก้าราย
谢谢大家参加我们今天的整体的啊确定病例哈，今天成长是比前两天都来得多。
นิวไทเปมากที่สุดสามร้อยยี่สิบแปดรายเทาหยวน สองร้อยเก้าสิบ ราย ไทเป หนึ่งร้อยสี่สิบ ราย ฮวาเหลียน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย ส่วนผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ เจ็ดสิบห้า ราย โควิด สิบเก้า รุกคืบสู่รั้วมหาวิทยาลัยไทต้าแล้วจากเดิมที่พบเจ้าหน้าที่ในมหาลัยติดเชื้อ เมื่อวานนี้ก็พบนักศึกษาอีกสี่รายติดเชื้อด้วยทางมหาลัยไทต้านั้นระบุว่ากำลังสอบสวนโรค ส่วนในกรุงไทเปมีผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย หนึ่งในนั้นได้เข้าชมงานคอนเสิร์ตของอเมยที่ไทเปอารีนา และทำให้แฟนเพลงของอเมยติดเชื้อแล้ว สิบหก ราย นอกจากนี้นิวไทเปที่มีการระบาดหนักนั้นก็พบตำรวจแพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลสวงเหอ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น จึงเร่งตรวจคัดกรองและสอบสวนโรคและเพื่อถนอมกำลังรักษาพยาบาลนั้นนายโหโยอีผู้ว่าการนครนิวไทเปพร้อมด้วยนายเฉินสือจงผู้อำนวยการ ซี อี ซี ซี ไต้หวันก็ร่วมกันประกาศเมื่อวานนี้ว่านิวไทเปนั้นได้เริ่มแผน Home Isolation แล้วสำหรับผู้ไม่มีอาการหรืออาการเบา
如何保有医疗量能来支撑中重症者以及高危险的族群，才是我们这一次最重要的目标。
อย่างไรก็ดีนะครับในงานแถลงข่าวนี้นั้นพบสองนักข่าวติดเชื้อซึ่งมีทั้งผู้ว่าและผู้อำนวยการ ซี อี ซี ซี เข้าร่วมงานแถลงข่าวด้วยเทศบาลนิวไทเปประกาศให้นักข่าวทั้งหมดนั้นตรวจคัดกรองด้วยตนเองส่วนผู้ว่าตรวจแล้วผลเป็นลบ เราไปดูสถานการณ์ที่ฮวาเหลียนและไถตงนะครับซึ่งยังคงลุกลามต่อเนื่องที่ไถตงนั้นได้ระบาดเข้าสู่ที่ทำการเทศบาลแล้วรองหัวหน้ารายหนึ่งแล้วก็ผู้บัญชาการจราจรก็ติดเชื้อแล้วเช่นกันสั่งสลับกันทำงานส่วนที่ฮวาเหลียนก็ไม่แพ้กันครับคลัสเตอร์โรงพยาบาลฮวาเหลียนนั้นลุกลามต่อเนื่องมีผู้ติดเชื้อแล้ว แปดสิบเจ็ด ราย จากสถานการณ์การระบาดที่ทุบสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับนายเฉินสือจงผู้อำนวยการ ซี อี ซี ซี ไต้หวันระบุว่าไวรัสโอมิครอนระยะฟักตัวสั้นต่อไปจะใช้การสอบสวนโรคในจุดสำคัญและใช้แอปรักษาระยะห่างทางสังคมไต้หวันภายใต้สถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นเป็นลำดับปัจจุบันนั้นมีผู้ติดเชื้ออายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่ รายไม่มีผู้มีอาการหนักหรือเสียชีวิตแต่คุณหมอเห็นว่าสหรัฐนั้นประเมินว่าอัตราการเสียชีวิตของเด็กนั้นจะอยู่ที่หมื่นละหนึ่งรายหากในไต้หวันมีเด็กติดเชื้อเป็นหมื่นก็จะทำให้มีเด็กเสียชีวิตเป็นสิบจึงควรฉีดวัคซีนในเด็ก
现在只有一千多例，所以你表现不出，你就是没有看到致死病例。但是未来呢，可能会有这种情形会出现。
นอกจากนี้ ซี อี ซี ซี ไต้หวันยังได้ประกาศว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะมีการปรับการรับการรักษาผู้ติดเชื้ออาการหนักกับอาการเบาออกจากกันอย่างโรงพยาบาลนั้นก็จะรับเฉพาะผู้มีอาการหนักอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปมีโรคทางโลหิตและสตรีมีครรภ์ สามสิบหก สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนสถานกักตัวหรือโรงแรมกักโรคนั้นก็จะรับเฉพาะผู้ติดเชื้ออายุต่ำกว่า เจ็ดสิบ ดูแลตัวเองได้หรือมีผู้ดูแลติดตามและเพื่อให้การใช้ห้องพักอย่างมีประสิทธิภาพคนในครอบครัวหรือผู้ที่อยู่ในบ้านเดียวกันนั้นอาจกักตัวห้องเดียวกันได้ณสถานที่กักตัว สถานการณ์ระหว่างช่องแคบไต้หวันตึงเครียดขึ้นหากเกิดสงครามขึ้นจริงชาวบ้านจะตกอยู่ในภาวะวิกฤตจากสงครามควรรับมืออย่างไรนั้นตอนนี้มีคู่มือให้การศึกษาแล้วต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมไต้หวันได้เปิดตัวคู่มือรับภัยสงครามฉบับประชาชนจำลองเหตุสงครามที่อาจเกิดขึ้นแนะนำให้ประชาชนนั้นรู้จักวิธีการหลบภัยและแยกแยะสัญญาณเตือนภัยโดยมีข้อมูลสถานที่หลบภัยทางอากาศด้วย
以民众面临紧急状态，需要协助，但手机讯号微弱之状况为想定，说明相关紧急危难状况，可拨打之专案专报案专线及报案时机。
คู่มือรับมือภัยสงครามฉบับนี้แบ่งเป็น สิบเอ็ด หมวดในรูปแบบของการถามตอบในยามสงครามนอกจากยกตัวอย่างการจัดการปฐมพยาบาลฉุกเฉินแล้วหากเกิดเหตุอาคารถล่มหรือไฟไหม้จะต้องรีบหนีลงไปที่ชั้นล่างหากเกิดไฟไหม้ที่ร่างกายก็ต้องรีบหมอบลงกับพื้นใช้สองมือปิดหน้าแล้วกลิ้งตัวไปมาเพื่อดับไฟบนตัวในกรณีที่ถูกถล่มทางอากาศจนไม่มีไฟไม่มีน้ำคู่มือนี้ก็มีคำแนะนำไว้ด้วย ในยามสงครามจะทำให้ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งคู่มือนี้นั้นก็ได้แนะนำให้ประชาชนต้องนำทะเบียนบ้านไปด้วยเพื่อซื้อสิ่งของจำเป็นตามโควต้าในแต่ละท้องถิ่นแต่ในยามปกติก็ควรมีการเตรียมของใช้จำเป็นและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลไว้ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าฉุกเฉินของใช้จำเป็นต้องมีอย่างน้อยสามวันและกระเป๋าปฐมพยาบาลนอกจากนี้คู่มือฉบับนี้นั้นก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการเรียกพลทหารกองหนุนอย่างละเอียดอีกด้วย